ลองนึกภาพประเทศที่มีผู้คนกว่าพันล้านชีวิต แต่สังคมกลับถูกแบ่งออกเป็นชั้นๆตั้งแต่เกิด โดยแทบไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองได้ ประเทศนั้นก็คืออินเดีย และสิ่งที่เราเรียกกันว่าระบบวรรณะหรือ Caste System คือหัวใจของการแบ่งแยกนี้ ระบบวรรณะไม่ได้เป็นเพียงแค่การแบ่งฐานะทางสังคม แต่เป็นสิ่งที่ฝังรากลึกทั้งในศาสนา วัฒนธรรม และชีวิตประจำวันของชาวอินเดียมานานหลายพันปี เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันค่ะ ว่าการแบ่งชนชั้นแบบนี้มันเริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไร ระบบวรรณะของอินเดียมีรากฐานยาวนานนับพันปี และเป็นหนึ่งในระบบการแบ่งชนชั้นทางสังคมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก จุดกำเนิดของมันเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งทั้งกับศาสนาฮินดู ตำนานจักรวาล และโครงสร้างทางสังคมในยุคโบราณ หากเราย้อนกลับไปยังคัมภีร์ฤคเวท ซึ่งเป็นคัมภีร์เก่าแก่ที่สุดของศาสนาฮินดู ที่พูดถึงปุรสะ มนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกแบ่งร่างกายออกเป็น4ส่วน กำเนิดเป็นวรรณะต่างๆ ปากของปุรสะกลายเป็นพราหมณ์ ผู้ทำหน้าที่ด้านศาสนาและปัญญา แขนของเขากลายเป็นกษัตริย์ ผู้มีหน้าที่ปกครองและป้องกันบ้านเมือง ต้นขากลายเป็นแพศย์ ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและการค้า ส่วนเท้ากลายเป็นศูทร ผู้ทำหน้าที่แรงงานและรับใช้ผู้อื่น ตำนานนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่า แต่ถูกใช้เป็นรากฐานในการอธิบายความชอบธรรมของการแบ่งสังคม ว่าเป็นระเบียบศักดิ์สิทธิ์ที่กำหนดโดยจักรวาล นอกจากทางศาสนาแล้ว นักประวัติศาสตร์ยังมองว่า การแบ่งวรรณะเกิดจากเงื่อนไขทางสังคม และการเมืองในยุคโบราณ ราวกว่า 1,500 ปีก่อนคริสต์ศักราช ชาวอารยันได้อพยพเข้ามายังชมพูทวีป พวกเขามีผิวขาวกว่า และมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าชาวพื้นเมืองดราวิเดียน เพื่อรักษาอำนาจและความเหนือกว่าของตน ชาวอารยันจึงจัดระบบการแบ่งชนชั้น โดยกำหนดให้ตัวเองอยู่ในวรรณะสูง อย่างพราหมณ์และกษัตริย์ ในขณะที่ชาวพื้นเมืองส่วนใหญ่ถูกกดให้อยู่ในวรรณะต่ำ อย่างศูทร หรือแม้กระทั่งถูกผลักออกไปอยู่นอกระบบ กลายเป็นจัณฑาล เมื่อเวลาผ่านไป ระบบวรรณะค่อยๆแตกแขนงออกเป็นกลุ่มย่อยตามอาชีพและท้องถิ่น ซึ่งเรียกว่าชาติ แต่ละชาติมีกฎเกณฑ์ของตนเองที่เข้มงวด เช่นการแต่งงานต้องอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ลูกหลานต้องสืบทอดอาชีพจากพ่อแม่ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามใจชอบ ระบบนี้จึงไม่ได้เป็นแค่การแบ่งชนชั้นกว้างๆแบบวรรณะ4กลุ่ม แต่ยังลงลึกไปจนถึงวิถีชีวิตประจำวันของผู้คน ความสัมพันธ์ระหว่างชาติและวรรณะยังถูกเชื่อมโยงกับพิธีกรรมทางศาสนาอย่างแนบแน่น ยิ่งทำให้มันหยั่งรากลึกลงในสังคมอินเดีย สิ่งที่โหดร้ายที่สุดคือการกีดกันผู้ที่อยู่นอกระบบวรรณะหรือที่เรียกว่าจัณฑาล คนกลุ่มนี้ถูกมองว่าไม่บริสุทธิ์ไม่ควรแตะต้อง ต้องทำงานที่สกปรกหรือเสี่ยงอันตราย เช่นเก็บขยะ เก็บซากสัตว์ หรือเผาศพ การถูกกดทับในลักษณะนี้ทำให้พวกเขาแทบไม่มีโอกาสยกระดับสถานะทางสังคม และกลายเป็นกลุ่มคนชายขอบมาตั้งแต่โบราณ สิ่งที่ทำให้ระบบวรรณะดำรงอยู่มาได้อย่างยาวนาน คือความเชื่อทางศาสนาฮินดู ที่สอนเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด ผู้คนเชื่อว่าการที่ตนเกิดมาอยู่ในวรรณะใดๆ เป็นผลจากกรรมเก่าที่ทำไว้ในชาติที่แล้ว หากอยากไปเกิดในวรรณะที่สูงขึ้น ก็ต้องทำความดีในชาตินี้ ความเชื่อนี้ถูกปลูกฝังซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้คนจำนวนมากยอมรับสถานะที่ตนได้รับโดยไม่ต่อต้าน และยังมองว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ระบบวรรณะจะเริ่มต้นจากตำนานศักดิ์สิทธิ์และกลไกทางสังคมในสมัยโบราณ แต่เมื่อมันหยั่งรากลงไปในชีวิตผู้คนจริงๆ ก็กลายเป็นสิ่งที่ควบคุมพฤติกรรมและวิถีชีวิตอย่างละเอียด การเกิด การแต่งงาน การกินอาหาร การเลือกอาชีพ ทุกอย่างผูกติดกับวรรณะตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลก การแต่งงานข้ามวรรณะถือเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้ เพราะถูกมองว่าเป็นการทำลายความบริสุทธิ์ของสายเลือด การเลือกอาชีพก็ไม่ใช่เรื่องความฝันหรือความสามารถ แต่ถูกกำหนดโดยสิ่งที่พ่อแม่ทำไว้ หากคุณเกิดมาในครอบครัวศูทร คุณแทบไม่มีโอกาสจะก้าวขึ้นไปทำหน้าที่ของกษัตริย์หรือพราหมณ์ และถ้าคุณเกิดมาเป็นจัณฑาล คุณแทบจะถูกตัดขาดจากสังคมโดยสิ้นเชิง สิ่งเหล่านี้ทำให้ระบบวรรณะไม่ใช่แค่โครงสร้างที่มองเห็นได้ แต่เป็นเหมือนกรอบที่มองไม่เห็น คอยบังคับทุกการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ อย่างการกินอาหารก็ยังเต็มไปด้วยข้อห้าม คนต่างวรรณะไม่สามารถนั่งกินอาหารร่วมโต๊ะกันได้ หรือแม้แต่การแตะต้องภาชนะร่วมกัน ก็ถือเป็นการทำให้สิ่งนั้นแปดเปื้อน แนวคิดนี้สะท้อนความลึกซึ้งของการแบ่งแยกที่ไม่ได้หยุดอยู่เพียงการแบ่งหน้าที่ทางสังคม แต่แทรกซึมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์ อย่างไรก็ตาม ระบบวรรณะก็เคยถูกท้าทายมาแล้วนะคะ ในประวัติศาสตร์อินเดียยังมีนักคิดและผู้นำศาสนาหลายคนที่ลุกขึ้นมาต่อต้าน เช่นพระพุทธเจ้าเองก็ทรงวิพากษ์วิจารณ์ระบบวรรณะ โดยชี้ว่าคุณค่าของมนุษย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเกิด แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำและความดีงาม แนวคิดนี้แพร่หลายและทำให้พุทธศาสนาได้รับการยอมรับในช่วงเวลาหนึ่ง เพราะเสนอทางเลือกใหม่ให้กับผู้ที่เบื่อหน่ายกับพันธนาการของวรรณะ เมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ การต่อต้านระบบวรรณะยิ่งชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 20 บุคคลสำคัญอย่างมหาตมะคานธี พยายามรณรงค์เพื่อให้สังคมอินเดียเลิกเหยียดหยามผู้ที่ถูกเรียกว่าจัณฑาล และเลือกที่จะเรียกพวกเขาว่าหริจัน หรือบุตรแห่งพระเจ้า เพื่อฟื้นฟูศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ขณะเดียวกัน ดร. บี.อาร์. อัมเบดกา นักกฎหมายและนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพล ซึ่งเกิดมาในวรรณะต่ำ ได้ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหอกในการต่อสู้เพื่อสิทธิของผู้ที่ถูกกดขี่ อัมเบดกาคือผู้ร่างรัฐธรรมนูญอินเดียฉบับแรก และผลักดันให้มีการบัญญัติห้ามการเลือกปฏิบัติทางวรรณะอย่างเป็นทางการ หลังจากอินเดียประกาศเอกราชในปีค.ศ. 1947 และมีรัฐธรรมนูญในปี 1950 รัฐบาลได้ออกกฎหมายเลิกการแบ่งวรรณะอย่างเป็นทางการ และห้ามการเลือกปฏิบัติในทุกรูปแบบ แต่ในทางปฏิบัติแล้วการแบ่งแยกยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ความเชื่อเก่าๆยังฝังแน่น รัฐบาลอินเดียจึงต้องออกมาตรการที่เรียกว่าระบบโควตาหรือ Reservation System เพื่อสงเคราะห์ผู้ที่มาจากวรรณะต่ำและกลุ่มชาติพันธุ์ชายขอบให้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษา งานราชการ และสิทธิประโยชน์ทางสังคมมากขึ้น แม้ความพยายามเหล่านี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำลงได้ในระดับหนึ่ง แต่การเลือกปฏิบัติทางวรรณะก็ยังปรากฏให้เห็นในหลายมิติของสังคมอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นการเมือง เศรษฐกิจ หรือแม้แต่ชีวิตประจำวันในครอบครัว สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายอาจเกิดขึ้นได้ภายในไม่กี่ทศวรรษ แต่การเปลี่ยนแปลงทางความคิดที่หยั่งรากมานานนับพันปีนั้นต้องใช้เวลานานกว่ามาก ในโลกปัจจุบัน ระบบวรรณะของอินเดียจึงเป็นทั้งสิ่งที่ถูกยกเลิกไปแล้ว และยังคงดำรงอยู่ในเวลาเดียวกัน มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการที่โครงสร้างทางสังคม และความเชื่อโบราณยังสามารถส่งอิทธิพลต่อชีวิตผู้คนได้ แม้ในยุคที่เทคโนโลยีและโลกาภิวัตน์ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือคำถามที่ชวนให้เราคิดต่อว่า แม้กฎหมายจะสามารถยกเลิกระบบวรรณะได้ แต่ความคิดและความเชื่อของผู้คนจะสามารถลบล้างได้จริงหรือไม่ และนี่คือเรื่องราวจุดกำเนิดของระบบวรรณะในอินเดีย ที่เริ่มต้นจากตำนานศักดิ์สิทธิ์ในคัมภีร์โบราณ จนกลายมาเป็นโครงสร้างทางสังคมที่มีอิทธิพลยาวนานกว่าพันปี ถ้าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์และความเป็นมาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องรู้แล้วเหยียบไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ส่วนวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ